สวัสดีครับนะครับมาวันนี้ครูต้าก็ออกมาสอนนอกสถานที่เช่นเดิมนะครับ ที่ไหนนะครับก็แถวๆเมืองมหาสารคามนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูแล้วกันนะครับ คนเรียนมาแล้วนะครับพร้อมแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วนะครับจำอะไรได้บ้างนะครับ คือคือมาถึงก็คือว่าไม่ต้องฟังอะไรมากนะครับก็ทฤษฎีกับการปฏิบัติอยู่ในรถ ไหนลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดูหน่อยสิ
เปิดไฟเลี้ยว
อ่าเปิดตรงไหน
ตรงนี้
ลองใช้ได้เลยขวา
ขวา ขวาเฮ้ย
ไฟเลี้ยวขวาทำไง
ไป
โอเคมันจะขึ้นที่ข้างหน้าด้วยสังเกตดู
นี่ไง อ่ะ
อะไรที่เราสังเกตจากหน้าปัดได้แล้วก็สังเกต
แล้วซ้ายล่ะ
ซ้ายก็ปิดขึ้นข้างบนก่อนโอเคแล้วก็เปิดครับ
อ๋อ
โอเคนะจำได้แล้วนะแต่เวลาใช้นี่ไม่ต้องมาถามแล้วนะเพราะว่าอยู่ตรงไหนใครตรงไหนค่ะอย่างนี้ไม่ได้ละตอนนั้นคือเราใช้ได้เลยแต่ว่าก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นเราก็จะฝึกให้มันรู้ก่อนให้มันคุ้นเคยทุกอย่างก่อนยังไม่เคยจับพวงมาลัยยังไม่เคยหมุนพวงมาลัยใช่ไหม อ่าไหนลองหมุนพวงมาลัยด้านซ้ายดูซิเราเปิดไฟซ้ายแล้วใช่ไหม
เอ้า อ่าฮะ
อ่าหมุนพวงมาลัยดูซิว่ามันจะหมุนได้กี่รอบหมุนเลยลองหมุนดู
อ๋อใช่ไหม
อ่าลองหมุนดูก่อน
อ๋อ
อ่าทำความคุ้นเคยกับพวงมาลัยก่อน
อืม
เป็นไงหมุนเป็นยังไง
นี่ไหม อ่ะ
มันมันไม่รู้ว่ามันไปหรือไม่ไปแต่ว่าโอเคพวงมาลัยหมุนแล้วหมุนอีกดูซิ
อุ้ยได้ อ่าฮะ นี่
ยังหมุนได้อีกโอเคหมดหมดยัง
โอ้ย ไม่รู้อะหมดละอ่ะหมดละ
หมดยังอ่าหมดแล้วทีนี้หมดแล้วก็เอาคืนมา
อ่ะ อ่ะเราขึ้นยังไง
ตรงนี้นะเราจะนับตรงนี้ถ้าตรงนี้ตรงเราหนึ่งครั้งแสดงว่ามันเป็นมันเป็นครึ่งรอบ
อ๋อ
เพราะว่าเราเราหมุนนิดเดียวมันคือครึ่งรอบถ้าหมุนหนึ่งรอบคือหนึ่งรอบอ่าลองดู มันจะหมุนประมาณหนึ่งรอบครึ่งในการคืนพวงมาลัยตรง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งรอบครึ่ง
อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือครึ่งนะอ่านี่คือครึ่ง
อันนี้ครึ่งอ่าฮะ
แล้วก็หนึ่งมันก็จะคือตรง
หมุนหมุนอีกอ่ารอบรอบหนึ่งอ่ะนี่
ให้ภาษาอังกฤษกลับมาตรงที่ตัวเองโอเคนะตรงแล้วนะ
อ่าฮะ อืม
ทีนี้เราก็จำแค่นี้ไปก่อนเพราะว่ารถยังไม่ขยับยังไม่รู้เรื่องอันนี้ลองลองแค่หมุนดูเฉยๆนะครับปิดไฟหรือยังไฟมันปิดอัตโนมัตินะครับถ้าถ้ามีการหมุนพวงมาลัยมากนะครับลองเปิดไฟเลี้ยวขวา
อ่ะ เอาว่ะ
หมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบ ทางขวา ครบแล้วหมุนกลับมา อ่าเห็นไหมมันจะคืนให้เรา
เออใช่
เมื่อกี้ได้หมุนกลับมาหนึ่งรอบยัง
หมุนฝั่งซ้ายเหรอ
ฝั่งขวาที่เราใช้ไปหนึ่งรอบใช่ไหมแล้วเราคืนกลับมาซ้ายหรือยัง
ยัง อ๋อใช่ ยัง
อ่าคืนกลับมา โอเคนะครับเดี๋ยวเราตอนตอนขยับรถเราถึงจะรู้ว่ารถมันตรงจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าคนคนตอบตอบมั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนี้ ถ้าต้องการฉีดกระจกทำยังไงล่ะ
ฉีดกระจกเหรอ
อ่าล้างหน้ากระจกทำยังไงครับ
กี้อยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ
ทำความสะอาดหน้ากระจกเวลากระจกไม่สะอาด
อันนี้อันนี้อ๋ออันนี้
ไหนลองทำดูสิ อันนี้คือแบบไหน
แบบ
แบบเช็ดล้างกระจกอัตโนมัตินะครับก็คือมันจะหยุดไปเองลองใช้ดูห้าวิสิบวิกดแช่ไว้นะครับ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้ขับนะครับเก่งไปแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ทันได้ขับแต่ว่าเก่งไปแล้วทีนี้โอเคแล้วนะครับรู้แล้วทีนี้น้ำไม่สะอาดเราต้องการที่จะปัดหนึ่งรอบแบบ แบบใช้มือเราระบบมือก่อนก็คือเคาะขึ้นด้านบน
แบบนี้นะ
อ่าอันนี้คือครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวเอาใหม่ดูสิ
นี่นะ
โอเคมันจะขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับในข้อดู
โอ้ย ข้อไง
เมื่อเหมือนเดิม เอาขึ้นเคาะขึ้นเอออันนี้คือหนึ่งครั้งชั่วคราวถ้าอัตโนมัติคือเคาะลงเหมือนไฟเลี้ยวนะครับ
อืม อ๋อแบบนี้ใช่ปะ
อันนี้คืออัตโนมัติแบบช้าๆถ้าถ้าฝนมันแรงก็ลงอีกระดับหนึ่งลองดูเบาๆนะ
ข้างล่างเหรอ
ใช่เอาเคาะลง อันนี้มันจะเร็วขึ้นสังเกตดู
อ่า
แล้วก็ถ้าฝนแรงมากๆเคาะลงอีก
เอ้า
ขอน้ำด้วยขอน้ำด้วยดันน้ำเข้ามาด้วย
ข้างล่าง
โอเคนะโอเคปิดให้หมดครับ
ปิดไปไงปัด
ทำไงล่ะทีนี้ปิดยังไงอ่ะ
เอ้า บอกลองเองก็ได้ แล้วเอาเอาเอาตายแล้ว
เอาเอาเอา
เอาอันนี้นะ เออโอ้
โอเคนะเก็ตนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าถ้ามันปิดก็ปิดไปนะเห็นไหมปิดยัง
เออ จัง
ยังปิดยังไงล่ะทีเนี้ย
เอาแล้วปิดไงล่ะเนี่ย
เคาะขึ้นด้านบน
ไม่ใช
เออโอ่เคพอแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปถ้ามันไม่หายก็คือว่าคือเคาะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมันก็หายไปเอง
อ้าวเหรอ
เราต้องทำจนกว่าเราจะรู้อะถ้าไม่รู้เดี๋ยวก็ไปเรียกคนอื่นมาปิดให้เดี๋ยวงานเข้า
มีเถียง
เอ๊ะขับรถได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เถียงคุย
อ่าทีนี้ข้างล่างนะครับมีอะไรบ้าง
มีเบรก
เบรกอยู่ฝั่งไหน
นี่
อ่าโอเคถูกต้องลองเหยียบลองสัมผัสมันดู โอเคปล่อย เหยียบ ปล่อย โอเคคันเร่งลองใช้เบาๆดูนะครับเปลี่ยนสลับไปที่นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
เบาๆ
อืม
ดังไหม เออถ้าถ้าขับก็ไปนู่นแล้วตอนนี้รถ <laughs> เอาพอประมาณเอาพอประมาณเหยียบใหม่
อืมอืม
โอเคดีมากเหยียบเบรก
อุ้ย
มัน มันจะต้องไม่เหยียบมินๆนะต้องแบบเออเป็นเออโอเคนั่นแหละเอาปลายเท้าแต่เท้าขวาเท้าเดียวนะ
เอาแล้วข้างซ้ายล่ะ
ห้างใช้ไม่มีการใช้งานเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่เกียร์กระปุก <laughs> ในลองวางเท้าสองคู่ดิมีคนอยากเอาลองเอาขวาเบรกเอ้ขวาคันเร่งเออ
เนี่ยเหยียบเหยียบแบบนี้ได้ไหม
มันมันมันถนัดไหม
ไม่รู้อะ
ลองดูลองดูลองเหยียบดูเฉยๆ
อืม
เป็นยังไง
นี่อะไรอุ้ย
มันเป็นไงมันไม่ถนัด
ไม่รู้ดิ
มันจะกะน้ำหนักไม่ถูก แล้วก็หัวจะหัวทิ่มด้วยเวลาเบรกนะครับ เลิกหายงงนะครับทำไมเขาถึงไม่ใช้สองเท้าแต่ก็ยังมีคนที่ทำผิดอยู่นะครับในโลกปัจจุบันนี้ก็คือเจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ไปห้ามเขาแต่ว่าเราจะสอนให้ถูกต้องเอาไว้นะครับมันจะได้ปลอดภัยอ่ะเหยียบเบรก ระยะมันพอดีกับการที่เรานั่งไหม
ไม่
อ่าให้ปรับเบาะเพราะว่าถ้ามันไกลเกินมันจะเหนื่อยนะครับนะ
ปรับตรงไหนนะเมื่อกี้หนูไม่ได้ฟัง
ข้างล่างครับ
ตรงนี้นะ
ข้างล่างดึงขึ้นแล้วดันตัวเองเข้าไป อันนี้เราเป็นเบาะ
อุ้ยตายแล้ว
เบาะปรับเองนะครับไม่ใช่ปรับอัตโนมัติ <laughs> ถ้าปรับอัตโนมัติจะมีปุ่มที่ข้างขวานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไปในรุ่นนี้ไม่มี
เอ้า
ทีนี้นะครับฝั่งขวานู้นในชี้ให้ดูที่ฝั่งขวาข้างกระจก
อื
ไล่ให้ฟังด้วยมันคืออะไรบ้าง
อันนี้ เปิดกระจกนี่ประตูหน้าสองข้าง นี่
โอเค
นี่ประตูหลัง
ครับ
อันนี้ล็อก
เซ็นทรัลล็อก
อ่ะอันนี้
ล็อกอะไรบ้าง มันมีสองอัน
อันไหน อันนี้
ล็อกประตูกับล็อกกระจกนะ
เอออันนี้ล็อกกระจก
อ่า
นี่ล็อกประตู
โอเค
อันนี้อะไรนะปรับกระจก
ข้างนอก
ก็ใช่
โอเคครับ กระจกมองข้าง โอเค ถ้าต้องการปรับกระจกด้านขวาก็คือปรับไปที่ อ่า
อ่า
เลื่อนตำแหน่งดูซิ เลื่อนไปไปยัง
นี่มันอยู่ขวาแล้ว
โอเคถึงอยู่แล้ว โอเคนะ ถ้ามันอยู่ตรงกลางคือมันจะใช้งานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็คือมันจะไม่ มันจะเป็นกลางไง มันจะไม่สามารถที่จะไปปรับอะไรได้
อ๋อ อ๋อใช่
โอเคนะ
อืม
เข้าใจละ แต่อยู่ตรงไหน แต่รถยนต์อยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนลองบีบดูสิ
แต่เหรอ อยู่ตรงไหนเพิ่ง
เคยเคยบีบแต่มอไซค์ไหม งง บีบแต่มอไซค์
อยู่ขวา
อ่า
เอ้ยไม่ใช่อยู่ซ้าย
แต่รถยนต์อยู่ตรงไหน แต่รถยนต์
พี่ไม่ได้บอก
<laughs> นี่ไง อยู่ตรงกลางนี่ไง
อ่ะตรงนี้อ่ะ
เออ ไหนลองเคาะดูซิเป็นยังไงอ่า
นี่อ่ะ จริงเหรอ
เราเรียกหนุ่มดิเคาะเรียกผู้บ่าวดิ
ยังไง
ปิ๊กปิ๊ก
เฮ้ย
อ่า ดังไหมล่ะ <laughs> ก็คือใช้
เนอดังงง
ใช้ตรงนี้ ใช้ตรงนี้สันมือเราเคาะดูสิ หนึ่งสอง ยังดังไป นี่อย่างเงี้ย ดู ทำดู
อืมไม่พังเหรอ
เออ ไม่พัง ไม่พัง อันนี้คือแบบเคาะแบบนี้ไม่โดนด่า แต่ว่าคือถ้าบีบอย่างเราบีบครั้งแรกเนี่ยมันดังแล้วเขาจะด่าเราเอ้ยบีบทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ย คนกำลังขับสบายๆ เออจะเตือนก็เตือนได้ แต่ว่าให้รู้วิธีเตือนอ่ะ ถ้ารถยนต์ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เราเคยด่าไหม เราเคยด่ารถยนต์ไหม บีบทำไม
ดัง
อะไรเงี้ย อันนี้อย่างน้อยนะ อันนี้คืออย่างน้อยใช่ไหม โอเคแล้ว รู้จักแล้วว่าใช้ยังไง แต่เวลาใช้งานให้ใช้เป็นด้วย ปิดปิดอะไรเงี้ย กล้าใช้ไปเลย ก็คือเตือนระยะไกลใช้ดังได้ แต่ว่าเตือนระยะใกล้ให้ใช้เคาะเอาเหมือนเมื่อกี้ในในซ้อมอีกรอบนึง เออไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังหรอก เขาทำมาให้เราทุบให้เราอันนี้อยู่แล้ว <laughs> โอเค พร้อมแล้วที่จะเดินนะครับ ที่จะเดินหน้า นี่เบรกมือยังใช้งานอยู่นะครับ เอาขอเอาดึงลง
อารมณ์
โอเค
กดโอ้ย อืม
โอ้ยังไม่ได้ขับเลยนะครับ เก่งไปซะละ โอเคนะ
อืม
อ่ะ มาเริ่มแล้วนะครับ ระบบเกียร์มีอะไรบ้างที่บอกไป ก่อนที่จะขับรถ
อืม อันนี้ อาเดินหน้าโอ้ยไม่ใช่
ครับเดี๋ยวลืมซะละไม่เป็นไรนะครับยังยังขับไม่ได้หรอก
อันนั้น
ถ้ายังตอบไม่ถูกเนี่ย
อ๋อ
<laughs> จะไปไหนได้ ถ้าขับตอบไม่ถูกเนี่ย
นี่ดีเดินหน้าอาถอยหลังเออจำได้ละ
เอาละ มาละเซนสติมาแล้ว
อืม
อ่ะ ทีนี้ ดีเดิน อาถอย
อืม
อะไรจอดล่ะ
ก็นี่ไง
<laughs> พูดด้วยดิ
ตัวพี
เออ ตัวเองนั่นแหละเป็นคนพูด เพราะว่าเดี๋ยวไปขับงงจังเลยวะ
มีพีจอ
มีแค่สามอันนี่แหละ แต่ก็งงอ่ะ
อืม
เอาให้จำสามก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะยังไม่สอนมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีสอนไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่คือเอาเอาหลักๆไปก่อน เพราะว่าถ้ายังไม่ได้ขับรถมันจะลืมได้ ระบบเครื่องเสียงนะครับ อันเขียวๆนี่คือเปิดในในรุ่นที่ที่มีต้องเปิดเองอะไรมันส่วนมากก็เปิดเองอยู่แล้ว บางรุ่นก็มาเปิดตรงนี้ให้เราไปอ่านดูภาษาอังกฤษที่บ่งบอกอยู่ที่ตรงตรงนี้นะครับ พวกระบบอะไรของมันต่างๆ ตัวตัวนี้ก็เปิดตรงนี้มันก็จะดังขึ้นมา ระบบ ยู เอส บี หรือระบบอะไรก็ว่ากันไป ทำไมมันเงียบ พังแล้วยัง
อืมเจ๋ง
อ่าช่างมันเถอะ เออว่ะเจ๊งจริงด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเซตก่อน จับดูที่หัวเกียร์มันจะมีตัวปลดล็อกอยู่ เห็นไหม เอามือออก เก่งมาก เนี่ยนะครับ มันจะเป็นปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าบางรุ่นไม่มีก็คือกดจับกำที่หัวเกียร์นะครับ แล้วก็ลากเหยียบเบรกแล้วก็ลากเกียร์ได้เลยอ่าลองเหยียบเบรกครับ
เหยียบเบรกอ่ะ
ออโต้ต้องเหยียบเบรกก่อนเหยียบยัง
ต้องเหยียบ
อันนี้มันจะประสานกันนะครับ ดูข้างล่างนู้นนะครับ
เหยียบ
เท้าเหยียบเบรก มือจับเกียร์ เสร็จแล้วมองที่ช่องที่เป็นช่องเกียร์นะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งมาที่ดีเดินหน้า เหยียบโดยเหยียบเบรกไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อยเท้านะ เพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บรถมันก็จะขยับ นี่ก็เป็นการออกครั้งครั้งแรกของการขับรถขยับนะครับ ตามมองไปข้างหน้านะครับ ไม่ต้องมองที่คอนโซลนะครับ อย่ามองหน้าปัด อย่ามองพวงมาลัย โน่นมองตรงๆ แล้วก็ขยับรถดูซิ อ่า
มันไปเลยใช่ไหม
ใช่ ปล่อยเบรกเบาๆ โดยที่อยู่ที่อันเดียวกันนั่นแหละ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนไปไหน
อ๋อ
เราจะฝึกการเบรกการ
อ๋อ
ควบคุมก่อน เพราะนี่มันเป็นการขับครั้งแรก การขยับครั้งแรก
อ๋อ
ไหนลองเบรกดูสิ อ่า
นิ่มแฮะ
พอพอได้ลุ้นไหม เบรกครั้งแรก โอเคครับ ขยับไปอีก ตอนนี้รถยังไม่มีความเร็วอะไรมากนะครับ ปรับพวงมาลัยด้วยนะนิดหน่อยนะ แล้วแต่ความเหมาะสมที่เราจะใช้งาน เราต้องฝึกไว้ ฝึกการสังเกตไว้ตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่การขับครั้งแรก รถมันจะเบียดขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ รถมันจะเบียดซ้ายแล้วก็ไปขวา ปรับให้มันปลอดภัยไว้
อืม มาแล้ว
โอเค หยุดรถ
ตกฟุตบาทไปเนี่ย
ทำไงต่อ เวลาจอดรถ
ก็
เกียร์
อ๋อจะจอดรถใช่ไหม
อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดประตูฝั่งโน้นหน่อย เดี๋ยวไปดูแนะนำอีกสองอันสามอันข้างล่าง
ประตูเหรอ
ใช่ เปิดออกไปเลย
กระจก อ๋อ
แล้วก็นั่งรออยู่นั่นแหละ ถ้าต้องการจะเติมน้ำมันนะครับ เห็นไหมที่พื้น เห็นไหมครับ อ่า นั่นที่พื้น
อ๋อ
อ่า ชี้ดูว่าอะไรเป็นอะไร อันบนคืออะไรครับ อันบนคือกระโปรงท้ายนะครับ ในรุ่นที่มีนะ
อันนี้เหรอไหน
อันนั้นคือกระโปรงหน้าที่เราเห็นลองชี้ดู
อ๋อตรงนี้กับตรงนี้
อ่า อันนี้คือกระโปรงหน้า อันนี้คือกระโปรงท้าย ชี้ด้วย
อืม
อันอีกอันนึงคือน้ำมันนะครับ เวลาใช้ก็ดึงขึ้นนะครับ ก็มันก็จะขึ้นเลย ไม่ต้องลงไปเปิดให้เขานะ
อืม
<laughs> ยกเว้นรุ่นที่ถ้าต้องการเปิดประตูท้ายรุ่นที่เป็นห้าประตู เราก็จะไปสัมผัสอยู่ด้านหลังมัน หรือมีตัวปลดล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะ พอเวลาจะบอกเติมน้ำมันนี่ไม่ต้องถามว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยต้องจำด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเดี๋ยวมันจะมีประเภทที่ว่าพอไปถึงปั๊มแล้วคิดไม่ออก ยิ่งบางคนไม่เคยไม่เคยรู้เลยทีนี้ก็ไปถามเด็กปั๊มเด็กปั๊มก็ไม่รู้อีกทีนี้บางคนก็เป็นประมาณนั้นนะครับเออถ้ารู้ก็ดีไปก็จบไปทีนี้ก็ได้ในบางรุ่นนะครับที่เป็นรถกระบะมันจะมีอยู่ประมาณนี้ ที่เปิด กระโปรงหน้าที่ฝาเปิดเติมน้ำมันน้ำมันอะไรเงี้ยอันนี้กุญแจที่เราใช้สตาร์ทรถนะครับในรุ่นที่เป็นกุญแจนะครับเราก็เสียบที่ช่องของมัน เสร็จแล้วก็หมุนไปหนึ่งครั้งด้านหน้าแล้วก็หมุนสตาร์ทได้เลยหลังจากที่มีระบบไฟข้างหน้าขึ้นนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้รถติดอยู่แล้วนะครับ อ่าพร้อมแล้ว เมื่อกี้ลองขยับดูแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมากก็ใช้ได้นะครับ อ่าเริ่มการถอยเมื่อกี้ลองขยับไปแล้วนะครับถอยเริ่มการเข้าเกียร์ทำยังไงระบบ
ถอย
ลืมหรือยังอ่าโอเค เหยียบเบรกลงไปด้วยนะครับไม่งั้นมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้
ก็ แล้วก็ อา สี่ อ่าฮะ
อ่าดีมากครับ และก็ถอยช้าๆเลยไม่ต้องรีบ ลองปรับพวงมาลัยเข้าไปทางขวานิดหน่อยด้วยนะให้มันเฉียงเข้าไป
ปล่อย ปล่อยเลยใช่ไหม
ใช่ปล่อยเบรกเบาๆโดยที่ไม่ต้องปล่อยเยอะถ้าปล่อยเยอะมันเร็ว
อ่าฮะ อ่ะจะให้เอาเข้าหรือเอาออก
ใช่เอาเข้าไปทางขวาหน่อย บังคับเข้าไปใกล้กว่านั้นนิดนึงจะได้ฝึกการใช้พวงมาลัยด้วยว่าเออมันใช้ถูกมันใช้ผิดยังไงมันจะชนหรือยัง
เฮ้ยชนหรือเปล่า
อ่าช้าๆไว้สังเกตดูว่าตูดมันจะเข้าหาใช่ไหมเสร็จแล้วตัวเองก็เอาออกมาด้วยฝั่งซ้าย
อ่าฮะ
ให้มันขนานเหมือนเดิมอ่ะ ถอยไป
ฝั่งซ้าย
ใช่ซ้ายตัวเอง อันนี้ฝึกการใช้พวงมาลัยเบื้องต้นก่อนนะครับเป็นการฝึกการดูการสังเกตแล้วก็คืนด้วยใช้แล้วคืนด้วยพวงมาลัย มันจะได้ไม่หนีไปไหนถ้าเราไม่คืนตูดรถมันก็หนีออกจากฟุตบาทไป อันนี้พูดนะครับแต่ยังไม่เห็นภาพเพราะว่าไม่ได้ถ่ายข้างนอกให้ดูแต่จะอธิบายให้คนขับได้เข้าใจก่อนนะครับ
อ่าฮะ โอ้ยชนหรือเปล่าเนี่ยชนหรือเปล่า
อย่าให้ชนนะช้าๆไม่ต้องปล่อยเยอะ
อ่ะ
ขนานยังเป็นขนานอยู่เหมือนเดิมไหมจากการมองกระจก
ให้มันใกล้กว่าเดิมเหรอ
ให้มันแบบไม่ชนอ่ะให้มันขนานตัวรถกับใกล้ก็ได้นะแต่ไม่ชนได้ปรับลองปรับดู
อ่ะลอง
ตอนนี้มันค่อนข้างเฉียงแหละตูดรถเฉียงมาทางซ้ายใช่ไหมล่ะ ตอนนี้กำลังเอาไปทางขวาถูกไหม
หรอ อ่าฮะ
โอเคลองใช้ดูครับ
โอ้ย
พอมันใกล้เสร็จแล้วก็เอาซ้ายนะเออนั่นแหละแต่ต้องไม่ชนนะใช้แล้วคืนด้วย ถ้าไม่คืนมันหนีออกไปมันก็จะไม่เป็นขนานอันนี้ยังไม่มีการตั้งกลวยนะครับเป็นการฝึกการสังเกตแค่ฟุตบาทกับตัวรถถ้าปลอดภัยอยู่ไหม หรือเข้าใกล้เกินไป
ไกลแล้วพอแล้ว
ไม่ชนใช่ไหม
ไม่นะ
ไม่ก็โอเคเดินหน้าได้แล้ว ฝึกไปก่อนนะครับ
เดินหน้าก็ เดินหน้าก็
โอเคดีมาก
ไปแล้วนะ
โอเคตามองไปข้างหน้าตรงที่รถตรงนั่นแหละ
อืม
ปรับพวงมาลัยนิดหน่อยตามความเหมาะสม เวลาเรียนทุกคนหน้าเชิดทุกคนเลย <laughs> อืมคือหน้าเชิดแบบตั้งใจอะไร
ตัวเล็ก
อ่ะทีนี้เราจะลองซ้อมการหมุนพวงมาลัยแล้วนะเวลาบอกให้หยุดรถคือหมุนตามคือบอกพอพอบอกว่าหยุดก็คือหยุดพอบอกว่าหมุนก็คือหมุนนะครับเดินหน้าไปอีกเดี๋ยวค่อยเดินเดินไปเดี๋ยวค่อยหมุนตามที่บอก จำได้นะว่าหนึ่งรอบเป็นยังไงนะ พวงมาลัยนะ
หนูจำไม่ได้แล้ว
โอเคเริ่มหมุนพวงมาลัยซ้ายเปิดไฟเลี้ยวก่อนอันดับแรก
ไป ไปเลี้ยวอยู่ตรง
เตือนก่อนเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
โอ้ย
อ่าพอพอมันจะได้คิดสองอย่างอ่ะมือใหม่จะลืม
<laughs>
พอพอจะเลี้ยวนี่ก่อนสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรเราเปิดไฟเลี้ยวก่อนเลย
อือฮึ
ซ้ายเคาะขึ้นครับ
อือฮึ
โอเคดีมากเสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มสังเกตจากการพื้นที่ว่าพื้นที่มีประมาณเท่าไหร่อ่าหมุนซ้ายมาประมาณหนึ่งรอบพวงมาลัย อ่าฝึกหมุนครับหมุนมาหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนมาเลยเออหมุนมาหมุนมาให้ครบรอบดิยังไม่ถึงเลย
หนึ่ง หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ เดี๋ยว เอ้า หนึ่งรอบครึ่งใช่ไหม
อ่า รอบเดียวพอแค่นี้แหละแค่นี้แหละ แล้วก็สังเกตหน้ารถแต่เบรกนิดนึงมันเร็วไปอย่าเบรกอยู่รถ เห็นไหมนะเขามาเขาก็แทนที่มันกว้างๆเขาจะวิ่งทางนู้นเขาก็ดันวิ่งมาตรง อ่าไประวังด้วยนะไม่ใช่ตั้งใจเกินไปดูอย่างอื่นไปด้วยนะครับโน่นทางกว้างๆ <laughs> หน้าบีเลยเจอรอบเดียว
อืม
ใจเย็นๆอ่าคืนพวงมาลัยได้แล้วให้ตรง
อืม คืน
อ่าเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าหน้ารถมันเบี้ยวกลับมาทางนี้รถต้องไปอย่างนี้
หมุนอีกใช่ไหม
หมุนไปทางไหน
อันนี้
ใช่หมุนครับหมุน ใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยว่าตรงหรือยังถ้าไม่ตรงหมุนเพิ่มโอเคดี
อืม
คืนกลับมาด้วยไม่งั้นก็เบี้ยวไปซื้อทุเรียนข้างหน้านู่นนะเออ ทุเรียนขายข้างถนนจะไปซื้อทุเรียนนั่นแหละหมายถึงว่ารถเราไม่ตรงนะครับ
อืม
โอเค เนี่ยตัวเองจะต้องสังเกตได้ว่าหน้ามันตรงกับหน้ามันเบี้ยวมันเป็นยังไงนะครับจะต้องแบบเออให้เห็นผลชัดเจน เวลาขับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ข้างหน้าก่อนจะเลี้ยวให้เปิดไฟไว้นะครับอ่าเริ่มเปิดไฟเลี้ยวได้เลย
เลี้ยวซ้ายขวา
ใช่ซ้าย
ซ้ายเนาะ
แล้วก็ระวังตามกระจกด้วยนะสังเกตก่อน
ซ้าย อ่า
สังเกตจากกระจกซ้าย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันใกล้เกินไปมันเลี้ยวไม่ได้หนูคิดว่านะเลี้ยวเลยนะ
อ่าเริ่มเดียวระวังด้วยนะระวังด้วยมองไปด้วยแต่เบรกไว้ด้วยถ้าเกิดว่ามันเร็วหมุนพวงมาลัยมากขึ้น ดีครับ
โอ้ยกลัว
ดีมากดีมากดีมาก ช้าๆไว้ตั้งคืนด้านขวาให้มันชิดไปทางฟุตบาทแต่ไม่ชนนะ คืนไปทางขวา มาเหมือนเดิมครับหมุนติ้วติ้วไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
เอาเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกก่อน
นี่ไง ตรงแล้วเนี่ย
เบรกก่อน ไม่มันมันจะต้องไม่ไม่เบี้ยวซ้ายแล้วก็ไปขวา
ต้องหมุนเร็วอ่ะเวลา
ไม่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 มันจะมีจังหวะคือการควบคุมเบรกแล้วก็พวงมาลัย แต่เมื่อกี้เราจะตั้งใจแต่หมุนแต่พวงมาลัยไงเบรกไม่เหยียบไงแต่วางไว้เฉยๆใช่ไหมเออนั่นแหละเอาเดินหน้าไปเหมือนเดิมครับขยับไปใกล้ๆกับฟุตบาทด้านขวา อ่าใช้แล้วก็คืนด้วยนะไม่งั้นมันจะปีน อ่านั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ไปทางขวาให้มันตรงขวา นะเห็นไหมมันจะออกมาอีกขวานิดนึงขยับเข้าไปข้างในเออดูดูเลนด้านขวากระจกด้วยนะข้างหลังด้วย อ่าตั้งให้ตรงทีเนี้ย ก็ยังไม่ตรงเห็นไหมใช่ไหม
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย
งงงงงใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรนะนี่ก็คือการฝึกครั้งแรก ไปทางขวาให้มันอยู่ในเลนของมันตอนนี้มันออกนอกเลนมา
อืม
เวลาขับบนถนนเนี่ยมันต้องเป๊ะกับเลนตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ยังไงก็ได้ ทำไมมันถึงต้องอยู่ในเลนล่ะมันจะได้ปลอดภัยไงถ้าเราออกมาแบบนี้คือมันก็ไม่ปลอดภัยเปิดไฟแล้วก็เลี้ยวเหมือนเดิม อันนี้เริ่มเข้าสู่โหมดของการใช้พวงมาลัยนะครับแล้วก็การใช้ไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็การสังเกตตามองมองไปก่อนแล้วก็ปรับพวงมาลัยมาตามนั้นความเร็วก็คือแตะเบรกควบคุมไว้ นั่นแหละคืนให้ตรงครับ อ่าดูซิว่าจะตรงอีกไหม งงงิงงงงิงงงงิงได้ไหม
ไม่ได้
เออก็ยังไม่ได้อยู่ดีตอนนี้คนคนคนดูยังไม่เห็นภาพนะครับว่าทำไมไม่ได้เพราะว่าผมถ่ายให้ดูเฉพาะด้านในนะครับด้านนอกผมยังไม่ลงเพราะแดดแรงมากตอนนี้ แต่ก็จะลงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ยังลงจากรถไม่ได้เพราะว่าใหม่จริงๆครับยังยังปรับยังยังปรับรถให้ตรงไม่ได้แล้วก็กะน้ำหนักของการเบรกกับการกลับพวงมาลัยนั้นยังไม่ถูกต้องรถนี่ก็ยังใช้พื้นที่คุ้มเหลือเกินนะครับพอรู้ว่าเป็นที่กว้างก็จะหมุนดุ้งดุ้งนิ่ง ให้เราใส่โจทย์ขึ้นมาว่าถนนมันอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
อ่าเสร็จแล้วก็พยายามบังคับมันให้ได้
จะเลี้ยวแล้วนะ
อะไรจัดไปตามมองไปก่อนนะว่าพื้นที่ที่จะเลี้ยวเนี่ยด้านซ้ายกระจกปลอดภัยมีรถมาด้านหลังไหมอะไร ถ้าเห็นอะไรขยับเราควรหยุดรถเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวงานจะเข้าได้ ตั้งไว้ที่เลนฝั่งขวาชิดในนะครับชิดในโน่นโน่นโน่น
ชิดในแล้วทีนี้ก็หมุนกลับ
งงงิงงงงิงยังไม่ได้อีกเท่าไหร่นะครับเอากำลังจะได้แล้วปรับเข้าไป ปรับเข้าไปเลยขวาไปขวาไป
อ่าฮะ
โอเค ตามมองไปด้วยนะจากกระจกด้านขวาแล้วก็ตั้งซ้ายกลับมา อย่ามากเกินไป เอาก็เอาจะได้ไหมวันนี้เอาจะเข้าไปในเลนได้ไหมเอา ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ยังได้แค่พื้นที่กว้างนะครับยังไม่สามารถชิดข้างที่เป็นเลนตัวเองได้นะครับ อ่าไม่เป็นไรก็ค่อยว่ากันไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ขอให้ฝึกไปก่อน
เอา
ก็ยังออกยังเข้าอยู่นี่แหละนะครับยังไม่ได้ตรงนะครับตอนนี้ให้ดูภาพกับการพูดของผมบรรยายเฉยๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
การเห็นผลคือผมเห็นอยู่แล้วกับนักเรียนตอนนี้เขารู้ตัวเองไปแล้วนะครับแต่ว่าคนด้านนอกจะไม่มีทางได้เห็นว่าเอ้ยทำไมครูพูดว่าเบี้ยวทั้งๆที่มันเหมือนไม่เหมือนไม่เบี้ยวแต่เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าไปเลย
ไปแล้วนะ
แล้วก็ระวังด้วยเฉลี่ยความเร็วด้วยนะ
อือฮึโอ้ยแรงจังเลย
มาดูรอบนี้นะครับ ว่าจะตั้งหลักตรงได้ไหมเอา
โอ้ย
เอาเลนหนึ่งนะเลนหนึ่งเลนหนึ่ง
อืม โอ้
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งเห็นไหมเห็นไหมก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับอ่า
อืมได้เหรอโอ้ย เอามา
แล้วเริ่มเกาขาแล้ว เอาตั้งหน้าให้ตรงเนี่ยทั่วไปในโลกทั่วไปเสริมจมูกอะไรเนี่ยตรงๆอ่าให้เราคิดโจทย์ขึ้นมาเป็นเลนของมันมันจะได้ฝึกการใช้พวงมาลัยด้วย
มันใช้ยากจังเลยอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากตอนนี้ยังยังไม่ได้คือตอนนี้หมดใช้ความคิดของตัวเองส่วนหนึ่งไงมันก็เลยแบบว่า อะไรเงี้ย คือถ้าทำไม่ได้ให้หยุดหยุดรถแล้วคิดก่อนแล้วเริ่มใช้พวงมาลัยเพิ่มเมื่อเมื่อมันทำไม่ได้ นะรอบนี้ดูนะจะดีขึ้นเดี๋ยวดูนะว่าจะดียังไงเดี๋ยวว่าไป
ไอ้หมุนยังไงอะมันถึงจะตรง
อ่าเดี๋ยวจะบอกเอง อ่าเปิดไฟเลี้ยว ดูกระจกแล้วก็หมุนหมุนอย่าเพิ่งหมุนอีกพอก่อนแต่เบรกไว้นิดหน่อยเออปล่อยไหลไปอย่าเพิ่งคืนนะ ปล่อยไหลไปปล่อยไหลไปเออปล่อยไหลอย่าเพิ่งคืนเดี๋ยวตามที่บอกด้วย
อือฮึมันจะชนยัง
อ่ายัง
เอาเอาเอา
อย่าเพิ่งใจเย็น เอาเริ่มคืนขวาหนึ่งรอบ
อือฮึ
แต่เบรกด้วยแต่เบรกด้วยคืนไปอีก ได้ไหม
เนี่ยรอบ
ขวาอีกนิดนึง อ่าดีขึ้นแล้วนะครับเอากลับมาทางซ้าย
อืม
โอเคไหมเข้าเลนไว้ทีเนี้ยเออเริ่มเข้าแล้วเริ่มเริ่มแล้วแต่ว่ามันจะต้องฝึกแล้วก็จนกว่าตัวเองจะทำได้นะครับโดยที่ไม่มีใครบอกว่าเออตรงนี้นะตรงนี้นะก็คือมันเป็นเลนใช่ไหมล่ะให้โจทย์ตัวเองว่าเออต้องเข้าเลนนี้นะอะไรเงี้ยมันถึงจะชัวร์ ไปต่อครับไปเรื่อยๆตอนนี้ยังควบคุมแค่เบรกอย่างเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยก็ยังเบรกอยู่อย่างเดียวนะครับยังไม่ทันได้เร่งนะครับเพราะถ้าเร่งแล้วความยากก็จะมีขึ้นมาทันทีเลยนะครับเดี๋ยวงานเข้าได้ใครที่หัดเองนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเร่งก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมทฤษฎีการสอนของผมก็คือต้องดูนักเรียนก่อน เพราะว่ามันเป็นการสอนที่แบบว่า ต้องให้ได้ให้เป็นนะครับไม่ใช่ให้ไปลุ้นเอาอีกไม่ได้นะครับต้องย้ำว่าต้องเป็น ต้องมั่นใจเขาจะต้องทำได้ ผ่านเกณฑ์จากการที่เราประเมินเขาอยู่ในรถอ่าดีมากดีมากตั้งให้ตรงนานไงเห็นไหมเริ่มดีแล้วเริ่มได้ละใจเย็นขึ้นมานิดนึงละเอาละเริ่มยิ้มได้แล้ว
เนี่ย
ทีนี้เราจะลองเปลี่ยนเท้าจากเบรกไปเร่งคันเร่งโดยปรับรถให้ตรงเลยนะ อ่าปรับไปครับเท้า ตามองข้างบนอย่าไปมองข้างล่าง
อืม
โน่นมองเออโอเคเริ่มเร่ง ตามองข้างหน้าอย่างเดียว
โอ้ย
โอเคไม่ต้องมากไม่ต้องมากไม่ต้องมากแค่ครั้งแรกเอง
ไฟแรงจังเลย
อ่าเปลี่ยนเท้ากลับมาที่เบรก แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวอย่าเพิ่งเบรกมากเกินไป
โอ้ยเลี้ยวได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวหยุดรถก่อน อ่าพี่จอดเดี๋ยวขอถามนิดนึงก่อน การที่เราได้สลับเท้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มความคิดให้เราถูกไหม ว่าจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งแหละไฟเลี้ยวเมื่อต้องการที่จะเลี้ยวถูกไหมต้องไม่ลืมสองเมื่อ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 เปลี่ยนเท้าจากเบรกไปคันเร่งแล้ว มันจะลืมเหรอทีนี้เอออาจจะกลับมันอาจจะไม่เอากลับมาก็ได้อาจจะเหยียบอยู่ที่อันนั้นแหละโดยคิดว่าเป็นอันเดียวกันนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนแต่ตอนนี้เรามีการย้ำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ จนกว่าจะนักเรียนจะรู้สึกดีเราถึงจะปล่อย ให้ขับได้คนเดียวอ่ะเข้าเกียร์อ่ะถอยหลังสักนิดนึงทบทวนเกียร์ถอยหน่อย
อย่าไปก่อนใช่ไหม
ใช่เหยียบเบรกทุกครั้งเลย เอาละดีมาก อะไรล่ะที่จะสามารถมองเป็นขนานกับตัวรถได้ ให้คนขับนั่นแหละสังเกตดูแล้วก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ผมจะใช้เซนส์เอานะครับว่าตรงไม่ตรงนะครับแต่ว่าจะดูคนขับว่าเขาจะเป็นการมองเป็นยังไงบ้างนะครับ มุมข้างนอกยังไม่เห็นนะครับฟังกับการพูดแล้วก็บรรยายไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ตูดรถ ไปทางซ้ายนั่นหมายถึงว่าใช้เยอะนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆ
ให้ไปเข้าซ้ายหรือเข้าขวา
ให้มันตรงใส่ความรู้สึกว่ารถตรงเข้าไปด้วย อ่ะเดี๋ยวหยุดรถ ความตรงกับไม่ตรงมีความแตกต่างกันยังไงลองใช้พวงมาลัยด้านขวาครึ่งรอบ
ครึ่งรอบ
อ่าหมุนขวา หมุนไปเลยหมุนไปเลยโอเคแล้วก็ปล่อยเบรกเบาๆ
ปล่อย
แล้วก็ตามมองรถมันจะบอกได้เลยว่าจุดรถ
อืม
มันไปขวาถูกไหม
ใช่
นั่นแหละตัวเองจะต้องรู้ให้ได้เมื่อเราปล่อยเบรกแล้วรถจะต้องให้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยมันไปทางขวานี่ว่าทำไงทีนี้ให้ตรง
ก็หมุนกลับมาทางซ้าย
ใช่อ่ะจัดไป หมุนใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยว่ามันตรง โอเคยัง ขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองโดยโดยการมองความปลอดภัยทั้งสองข้างซ้ายทีขวาทีอันนี้ดูระยะไกล อ่าโอเคครับไปเรื่อยๆ เซ็นเซอร์นะครับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์มันจะทำงานเมื่อมีอะไรที่เข้ามาใกล้ระยะของมัน มันจะตีดเตือนทันทีเลยนั่นหมายว่าตีดปุ๊บให้ให้ระวัง โอเคไปเรื่อยๆ อ่าโอเคหยุดรถ สังเกตได้ไหมว่ารถไปยังไง
อืมก็ตรงถอยถอยตรง
ไม่มันเบี้ยวขวาหรือเปล่า
ไหน
เออไม่ใช่เบี้ยวขวาเบี้ยวซ้ายหรือเปล่า